สวัสดีครับ วิดีโอนี้เป็นส่วนหนึ่งของรายวิชา ENG58 1703 นะครับ ผมอาจารย์ ANAWINNIE เพชรบุรณินนะครับ เป็นผู้บรรยาย สำหรับวิดีโอนี้เราจะเป็นตัวอย่างนะครับ การรันโค้ด โปรแกรมภาษา Python เพื่อพัฒนาโมเดล CNN ด้วย Keras นะครับ โดยก็จะใช้ ชุดข้อมูล MNIST Dataset ที่เป็นลายมือเขียนเหมือนตัวอย่าง ANN เลยนะครับ ก็จะเริ่มกันเลยนะฮะ อันดับแรกก็ทำการติดตั้งตัว แพ็กเกจที่ต้องใช้มี NumPy Pandas TensorFlow Matplotlib นะครับ รันได้เลยนะครับ รอจนรันเสร็จนะฮะ อันนี้เป็นอันที่รันไว้แล้วเนาะเดี๋ยวลองรันอันนี้ก่อนนะครับ ครับ ก็รอสักครู่จนรันเสร็จประมาณนี้นะฮะ all requirement already satisfied ทั้งหมด นะครับ จนถึง successfully install แต่ละตัวนะฮะ ต่อไปก็ติดตั้งแพ็กเกจที่ต้องใช้นะครับ ก็จะมี Keras นะครับ Model Sequential Dense Input to Categorical แล้วก็ตัวที่ต้องเพิ่มมาสำหรับ CNN ก็จะมี Convolution 2D นะครับ หรือว่า Convolutional Layer นะครับ Max Pooling นะครับ แล้วก็ Flatten นะครับ รันได้เลย อันดับแรกนะครับ เราก็จะลองสร้าง ที่มีเซตเดียวนะครับของตัว convolution แล้วก็ pooling นะครับ Load data set ก็ใช้ Keras data set MNIST ได้เลยนะครับ train test ก็แบ่งมาจาก MNIST load data นะครับ import MNIST เข้ามานะครับ อันนี้ซ้ำเนาะ ปิด ปึ๊บ แล้วก็ลดไซส์นะครับ ลดไซส์ ปรับขนาดนะฮะ run เสร็จแล้วก็ทำการ normalize นะครับ คือค่ามันเป็น gray scale เนาะ0ถึง255 ต้องการปรับสเกลให้เหลือ0ถึง1ก็เลยเอา 255 มาหารนะครับ แล้วก็แบ่งประเภท categorical ออกมา ได้จำนวนคลาสทั้งหมด 10 คลาสนะครับ ปริ้นดูก็ได้นะ เดี๋ยวผมจะ ปริ้นมาไว้อีกกล่องหนึ่งนะจะได้ไม่ต้องรันโค้ดเดิมซ้ำ นี้ก็จะมีทั้งหมด 10 คลาสนะครับ สร้าง CNN model นะผมก็ ทำการใช้ฟังก์ชัน convolutional model นะครับ เรียก sequential มาก่อนเลยอันดับแรก แล้วก็ใช้ method add เนาะ input shape ของรูป 28 คูณ 28 พิกเซล เป็น 1 channel นะครับ 28 คูณ 28 พิกเซล จำนวน 1 channel เพราะว่าอะไร เพราะว่าเป็นภาพแบบ gray scale นะครับ แต่ถ้าเป็นภาพสีตรงนี้ ก็จะเป็นคูณ 3 channel นะครับ จากตัวอย่างเราจะทำการ1ชุดของ convolution แล้วก็ max pooling นะครับ ผมก็สร้าง convolution มานะครับ 2D นะครับจำนวน 16 โหนดนะฮะ แล้วก็มีตัวฟิลเตอร์นะครับ kernel ทั้งหมด5คูณ5นะครับ เป็น matrix 5คูณ5 stride นะครับ ทีละ 1 พิกเซลนะครับ ใช้ activation ReLU นะฮะ pooling ก็เหมือนกันนะครับกำหนด matrix ในการทำการ pooling เนี่ย เป็น2คูณ2นะก็คือใช้ max pooling นะครับ เป็น matrix 2คูณ2ดูว่าใน 4 ช่องนั้นเนี่ย2 2เป็น 4 เนาะใน 4 ช่องนั้นเนี่ยค่าไหนมากที่สุดนะครับ แล้วก็เลือกเป็นค่านั้นออกมา อัตราการ stride คือ2นะครับ ก็คือเลื่อนเลื่อนทีละ2นะครับ ก็คือไม่ทับช่องเดิมนะ2คูณ2เสร็จแล้ว flatten นะครับ flatten ก็คือเอาทุกอย่างเนี่ยที่มันเคยเป็น matrix 2มิติเนี่ยมาแผ่ออกนะเป็นแนวตั้งนะครับ แล้วเอาไปเข้า neural network ที่มีจำนวนทั้งหมด 100 โหนดนะครับ เสร็จแล้วตรงนี้เป็น output layer เนาะ dense สุดท้ายนี่เป็น output layer นะ flatten ตรงนี้ก็ต้องเป็น fully connect ถูกไหม fully connect เป็น output layer ออกมา ก็ add compile เดี๋ยวนะฮะ ประมาณนี้นะ output layer ออกมานะครับจำนวนคลาสก็ทั้งหมด 10 คลาสเนาะ มันก็จะให้คำตอบเนี่ยเป็นค่าความน่าจะเป็นนะครับจำนวน 10 ค่า โดยที่เราก็จะเลือกคำตอบจากค่าความน่าจะเป็นสูงที่สุดนะฮะ เพราะว่าเราใช้ softmax เนาะ แล้วก็ใช้ accuracy ในการวัดผลนะครับ ลองรันดูก็จะได้ฟังก์ชันโค้ดมา เสร็จแล้ว build model นะครับ model เท่ากับ convolution model ทำการฝึกฝนใช้คำสั่ง .fit นะครับ ฝึกฝนนี่คือการ training model training model นะครับ ใช้ x test กับ y test ในการประเมินประสิทธิภาพ ทำการรัน 10 ครั้ง batch size หรือจำนวนข้อมูลที่เอาเข้าไปป้อนในแต่ละรอบเนี่ย คือเราแบ่งจากจำนวนข้อมูลเนาะ เราก็จะเอามาป้อนทีละ 200 นะครับ ตรงนี้เดี๋ยวเราจะมีตัวอย่างให้ทำในการปรับ batch size อ่ะ ก็ลองรันนะครับ ให้มันครบ 10 รอบนะอาจจะใช้เวลาสักครู่หนึ่งนะครับในการรันนะครับ ก็รอจนรันเสร็จนะครับผม ครับ เมื่อรันเสร็จก็จะได้รับผลประมาณนี้นะครับ ก็อันนี้คือจำนวนรอบที่มันทำการรันนะครับเรียกว่า iteration นะครับ ค่านี้เนี่ยมันจะขึ้นอยู่กับ batch size ที่เราป้อนเข้าไปนะครับ ถ้าเราปรับ batch size ลดลงนะจำนวน iteration ตรงนี้ก็จะเพิ่มขึ้นนะครับเราได้ accuracy มานะครับ รอบแรกได้ 98.51% ของ training นะครับ แล้วก็ loss 0.3 ปรับไปจนสุดท้ายได้ 0.99 หรือว่า 99.52% loss 0.0157 นะครับ ส่วนของ test ได้ 0.9871 หรือว่า 98.71% ในความแม่นยำ แล้วก็ loss อยู่ที่ 0.0377 นะครับ ก็รันผลลัพธ์ออกมาได้ ค่าความแม่นยำของ test อยู่ที่ หรือว่าความแม่นยำของโมเดลนี้เลยอ่ะ อยู่ที่ 98.71%นะครับ error หรือว่า error ที่เกิดขึ้นก็คือ 1.28999 หรือ 1.3% นะครับ ประมาณนี้นะฮะ ทีนี้ก็จะทำการปรับนะครับ โดยการตั้ง 2 เซตของ convolution ก็คือมีเซตนี้นะครับ convolution กับ max pooling นะครับกำหนดจำนวน node เนี่ย16 นะครับ แล้วก็ของแล้วก็ฟิลเตอร์5คูณ5นะครับ อันนี้อีกชั้นอีกอันหนึงก็เป็น node เป็น 8 นะครับฟิลเตอร์2คูณ2นะครับใช้ activation ReLU อย่างที่บอกไป สุดท้ายตอบ softmax ด้วยนะครับนะก็ทำการ compile ตั้งสร้างฟังก์ชันออกมา build model รันทั้งหมด 10 epoch นะครับ batch size 200 เท่าเดิม รันไปเรื่อยๆนะครับ รอจนกระทั่งรันเสร็จนะรอสักครู่นะครับ จนรันเสร็จ ครับ เมื่อรันเสร็จแล้วก็จะได้ผลลัพธ์ประมาณนี้นะครับ รัน 10 รอบนะก็ได้ accuracy อยู่ที่ 98% ของ training แล้วก็ 98.72% ของ test set นะครับ เมื่อเอามารันผลลัพธ์สรุปรวมก็จะได้เป็น อันที่แล้วได้ 98.71 เนาะ อันนี้ได้เป็น 98.72% นะครับ ประมาณนี้ ทีนี้ให้พวกเราเนี่ยลองทำ exercise ที่ 3 เนาะ ก็ change นะครับ หรือเปลี่ยน batch size เนี่ยเป็น 1024 นะครับ แล้วก็ดูว่าส่งผลอย่างไรกับ accuracy นะครับ จากนั้นเนี่ยลองปรับค่า epoch ดูนะครับ ก็คือให้เอา batch size เป็น 1024 เหมือนเดิมจากข้างบน แต่ปรับ epoch เนี่ยเพิ่มเป็น 25 นะครับ แล้วก็เช็คว่า accuracy มีผลอย่างไรบ้างกับ accuracy นะครับ ก็จะประมาณนี้นะฮะ ลองดูนะครับสำหรับวิดีโอนี้ก็น่าจะจบเพียงเท่านี้นะครับสำหรับการเซฟโมเดลต่างๆทำได้คล้ายๆกับ ANN ในวิดีโอที่แล้วเลยนะครับ วิดีโอนี้จบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ